สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ มาดูที่สูตรของเรานะครับ สูตรของเราก็ได้มานะครับ ทั้งชุดเต็มและแต้มนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาลงนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ปกติเราจะลง นะครับ ปกติเราจะลง มาครบ2ตัวบนแต่ว่า สูตรมาครบ2ตัวบนงวดที่แล้วมันไม่เข้านะครับ มันไม่เข้า เราต้องข้ามขั้นตอนไปลง ไป ทำหลักหน่วยบนเลยครับ ซึ่งหลักหน่วยบนงวดที่แล้วนะครับมี2 4 6 7นะครับ มาที่6นะครับ แล้วก็มาชนที่แต้มหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่แต้มที่เราเน้น4แต้มนี้นะครับ มาที่5 6นะครับ เลขที่ออก50นะครับ เลขออกตัวนี้นะครับ56นะครับ งวดนี้เราก็จะข้าม สูตรครบ2ตัวบนไป ก็จะมาลง สูตรของ หลักหน่วยบนเลยนะครับ มาดูแม่สูตรของเราครับ หลักหน่วยบนของเรานะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ก็มาดูเลขที่ออกนะครับ เลขตัวออกคือ506 506 356 356ข้างล่าง31นะครับ มาดู ตัวเลขที่เข้านะครับ หลักหน่วยของเรามาครับ มาที่6นะครับ มาที่6นะครับ แล้วมาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้ แม่สูตรของเราก็อยู่ด้านบนนะครับ3สูตรนะครับ3สูตรแล้วก็ตัวชนอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ แสนบวกหมื่นบวกพันลบ1นะครับสูตรที่1นะครับ แสนบวกหมื่น บวกพัน ลบ1 10ได้11ลบ1ก็เหลือ0นะครับน่าจะเหลือ0นะครับ ก็จะมาลงตรงนี้นะครับ ที่18นะครับได้เลข0นะครับ0 1 2 3 4 5 6นะครับ ส่วนที่สูตรที่2นะครับพันบวกร้อยนะครับ พันบวกร้อย พันบวกร้อย6บวก3นะครับ6บวก3เท่ากับ9นะครับ9บวกไป9บวก2บวก1บวก1ตลอดนะครับ9บวก2นะครับ ก็ได้1นะครับ จากนั้นก็ไล่ไปเลยนะครับ2 3 4 5 6แล้วก็7นะครับ ได้2สูตรแล้วครับ ต่อไปสูตรที่3นะครับ10บนบวก10ล่างนะครับ10บน5 10ล่าง3นะครับ10บน5บวก10ล่าง3นะครับ เท่ากับนะครับ8นะครับ สูตรนี้ก็จะบวก1บวก1บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1นะครับ เราจะดูที่ล็อกนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเหมือนกันนะครับได้8 8 9 0 2นะครับ8 9 4 8 9 0 2แล้วก็8 9 0 2 3 5 6 7นะครับ3 5 6 7นะครับ โอเคนะครับ เราได้3สูตร ครบ นะครับ แล้วเราก็ หาตัวชนกันนะครับตัวชนจะมีอะไรบ้าง เก็บมี0นะครับ0ก็มี2สูตร1 1 2 1ก็มี2สูตร2 1 2 3 2มี3สูตรนะครับ เอามาลงไว้ที่ตัวชน2 3 1 2 3 3ก็3สูตรลงไว้ 3 4 1 2 4มี2 0 5 1 2 3 5ก็3 0 6 1 2 3 6ก็3 0 7ครบแล้ว7มี2 0นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ หลักหน่วยมาแล้วนะครับหลักหน่วยนะครับ2 3 5 6นะครับ4ตัวนะครับ ก็มันแล้วแต่งวดนะครับบางงวดก็ได้เยอะนะครับอย่างงวดนี้ได้ตั้ง5ตัว5ตัว แล้ว บางงวดก็ได้3ตัวก็มีนะครับ3ตัว4ตัวนะครับ ก็แล้วแต่บางงวดงวดนี้ได้ถึง6ตัวนะครับ แต่ นะครับ แต่มันมีหลุดมา หลักสิบนะครับ3งวดติดเลยนะครับสังเกตนะครับ หลุดมาหลักสิบ3งวดติดนะครับตรงนี้ นะครับ จากนั้นมันก็มา10หน่วยเลย2งวดติดแล้วก็นอกนั้นก็มาหน่วย10หน่วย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 ยาวมานะครับ ยาวมาถึงงวดนี้นะครับก็ รอดูงวดนี้มันจะมาให้เราไหม2 3 5 6นะครับ5กับ6นี่ มา2งวดติดแล้วนะครับไม่รู้มันจะติด กับ5กับ6มาอีกสักงวดไหมนะครับหลัก10เราไว้หลักหน่วยนะครับ เราก็มาลงในสูตรของเราแล้วนะครับ ปักหลักหน่วยนะครับ ปัก หลัก หน่วยนะครับมี หลักหน่วยบน ด้วยนะครับ มี2 3 5 6 2 3 5 6นะครับ เลขปักหน่วยของเรา นะครับ ปักหลักหน่วยบน นะครับ ทำไงเราได้ ปักหลักหน่วยมาแล้วนะครับ ก็จะ ต้องนำไปตัดกับแต้มนะครับ มันถึงจะรู้ว่า สี่ตัวนี้ เลขหลักตัวไหน ซึ่งเลขแต้มนี้ยังไม่ปักหลักนะครับเราทำไง แต่แต้มที่เราเน้นไว้นะครับก็จะมีนะครับเดี๋ยวจะ เน้นให้นะครับแต้มที่เราเน้นไว้นะครับ ก็จะมี5 6 7 8 0 1นะครับโอเคนะครับ แต้มที่เราเน้นไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้อย่างนี้มาแล้วก็เอา ส่วนที่ เป็นตัวในแต้มนะครับ มาทำให้มันอยู่ปักหลักนะครับ เช่น69แล้วก็จะเป็น96นะครับเราจะมาลงไว้ตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็จะมีหลัก ก็เป็น ตัวนี้96แทนนะครับเพราะว่าหลักหน่วย ก็จะมี96นะครับ50มี5อยู่หลักหน่วยก็จะเป็น05แล้วก็78จะไม่มี7มี8นะครับ แล้วก็14ไม่มี14นะครับ มี23นะครับ เป็นหลักหน่วย เราก็จะลงทั้ง2ตัวนะครับ23และ32นะครับ เพราะมันอยู่หลักหน่วย นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปแต้ม6นะครับ มันมี60นะครับก็เป็น06แทนนะครับ51ก็เป็น15แทนนะครับ แล้วก็79ไม่มีนะครับ24ก็จะเป็น เรียงบน42แทนนะครับ ต่อไปแต้ม7ครับ6กับ1นะครับก็เป็น16แทนนะครับ52ก็ มีทั้ง5ทั้ง2นะครับก็จะเป็น52และ25นะครับ 70นะครับ ไม่มี7ไม่0นะครับ ต่อไปแต้ม8นะครับแต้ม8ก็จะมี62มีทั้ง6ทั้ง2นะครับ ลงไปเลยครับ62และ26นะครับ53ครับมีทั้ง5ทั้ง3นะครับ53และ35นะครับ แล้วก็71ไม่มี7ไม่1 08ก็ไม่มี08นะครับ ต่อไปแต้ม0ครับ64ก็จะเป็น46แทนนะครับ55 55มันมี5นะครับก็ต้องลงไว้นะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ55แล้วก็73ก็จะเป็น73เลยนะครับ3อยู่หลักหน่วยนะครับ73 00ไม่มีนะครับ19ก็ไม่มี82มี นะครับ ก็เป็น82นะครับ ต่อไปแต้ม0ครับแต้ม0 65ที่จะเป็น ตัวเดิมหรือเปล่า6556นะครับเพราะ มันมีในสูตรนะครับ6556แต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็74ไม่มี744 01ก็ไม่มี01แล้วก็29ก็จะเป็น92นะครับ ก็ถ้าเอาแต้มที่เราเน้นไว้นะครับทั้งหมดมี6แต้มนะครับ มาจับคู่ให้มันอยู่หลักหน่วยนะครับ มาจับคู่ด้วยหลักหน่วยนะครับ ซึ่ง2 3 5 6นี่ก็จะอยู่หลักหน่วยทั้งหมดนะครับ จะอยู่หลักหน่วยทั้งหมดก็จะคัดออกได้ประมาณนี้นะครับคัดได้ประมาณนี้นะครับ กี่ชุด1 2 3 6 3 18 21ชุด นะครับ21ชุดเรายังไม่พอนะครับเราก็จะต้องหาแต้มที่เด่นนะครับแล้วก็ ตัวเลข เด่นอีกทีนะครับมาตัด ตอนที่เราสรุปนะครับเอาแต้มเด่นมาสรุปนะครับกับตัวเลข เด่นนะครับตัวเลขเด่นอีกหลายหลายสูตรนะครับมาประกบกันนะครับ ว่ามันจะเด่นเลขอะไรบ้างนะครับค่อยมาตัด ให้มันเหนือแล้วน้อยลงนะครับ แล้วเราก็จะสรุปกันนะครับ เพราะอย่างงวดที่แล้วนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ เราจะผิดแค่ตรงนี้นะครับแต่ว่า ปักหลักหน่วยเราเข้านะครับพอสรุปแล้วมันยังไม่เข้านะครับงวดนี้เราก็ตัดตรงนี้ออก เราก็ เอาตรงนี้ มาตัดด้วยแต้มเด่นของเราเลยครับ นะครับ มันก็จะได้5 6นะครับ เราจะตัดกันอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตัดด้วยแต้มเด่นนะครับ ส่วนเลขปฏิทินนะครับ งวดที่แล้วมาที่5ที่6นะครับ มาที่5นะครับ เพราะถ้าเอา5เลขปฏิทินนะครับ5มาจับคู่กันกับ หน่วยบนนะครับก็จะได้ที่5 6นะครับงวดที่แล้ว แต่งวดนี้ปฏิทินมีเลขตัวไหนบ้างเดี๋ยวครับจะลงให้นะครับลงคู่ตรงนี้นะครับ เพื่อท่านไหนที่ชอบนะครับเลขปฏิทินนะครับ ปฏิทิน นะครับก็จะมี2 9 3 5นะครับ สังเกตว่าปฏิทินนี่มา 3-4 งวดติดแล้วนะครับ มา 3-4 งวดติดแล้ว ก็ นำไปพิจารณาหรือนำไปเป็นตัวเด่นของท่านได้นะครับ ตัวเลขนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่องด้วยครับช่องสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ในคลิปสรุป ต่อไปก็จะเห็นการคลิปสรุปนะครับเอาตัวเด่นมาสรุปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมากดติดตามให้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดแชร์ตัวเลขกันได้นะครับเม้นใต้คลิปนะครับ ได้เลขตัวไหนเด่นๆมาก็แชร์กันได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าก็จะไปลง สูตรล่างกันก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยมาสรุปให้นะครับ คลิปหน้าก็จะไปลง สูตรล่างนะครับสูตรล่างเราก็งวดที่แล้วก็มาที่ 31นะครับ มาที่ 31นะครับงวดที่แล้วที่เราสรุป สูตรล่างงวดที่แล้วนะครับ มาที่ตัวรองนะครับ เราสรุปให้ก็มาที่ตัวรอง31นะครับงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ ก็เป็นคลิปต่อไปนะครับ จะไปลงสูตรล่างให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ